เอาถุงงามๆนะมาทำก่อน หรือจะเอาใส่หัวได้ ปิดปิดเลยนั่งก็ได้
<coughs> สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนที่สวยพี่น้อง9 โมงดำนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแดดคือเก่า
แดดคือเก่าอีกแหละขี้เมฆหายเบิด
บ่แห้งเนาะป้า บ่แห้งไข่กว่าบ่ตกเนาะ
ฝนกระตกอยู่คืนนี่พี่น้องแต่ว่าบ่แห้งมันก็สุ่มอยู่ มื้อนี้ก็
ถ้ามันบ่มีหญ้านะถือว่างามอยู่ได้เขานะ
หญ้าที่ ยังบ่ได้ลกอีกครับหญ้าแล้วสิลกหญ้า
มื้อนี้ก็มีน้องแคทมาดำนาซอยพี่น้องเอ้ย นี่
สบายดีพี่น้อง มาซ้ำเอา
เหลือ
พี่น้องเอ้ยแต่ละท่ง
4-5 ไฮ่พี่น้องทั้งตะกร้าก็ 7-8 ไฮ่
คันเฮาบ่มานี่บ่แล้วได้พี่น้อง
บ่แล้วแหละ
ต้องได้มา
เห็นบ่หน้าแม่มินนี่คันเฮาบ่ไปก็บ่แล้ว
ต้องได้ไปหน่อยหลายก็ได้
ไปแล้วก็แล้วเรียบร้อยบ่
ไปแล้วก็แล้ว
มื้อรถอันนั้นบ่ รถบ่บ่อยนะ บ่รถจักร
เราขี่รถใหญ่ไปอยู่บ่าวฮิปนะ
ไปรถจักร รถจักรไผรถจักรมัน
บ่
เพราะว่าก็กับผัว
ปะว่ากับผัว ไปเบิดเนาะหลายคนอยู่
หลายคน
มันเขาทิ้งเขาอยู่เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่เหลือตนคนดำนาจักดี เห็นว่าก็ได้ แดดเข้ามุกเข้าใจ
ขึ้นมาก็ยังดีเนาะ
เมื่อวานนี้ลงตอนบ่ายบัดไข่ได้เนาะ
แดดอยู่กับเราไปบด
มีอันมีบดมีลมนี่
จนเซ่ได้ตอนบ่ายนี่ลงดำได้จน 2 โมงจังดำได้ 3 โมง
ซุมาก็จน 2 โมงได้ลงมันแดด
หน้าไผ
หน้าแม่มินนี่ มันแดดกระโดด
ไปซ้ำบ้านนี้ ซ้ำตะกะบ่
หน้า 19 ไฮ่ไปดำเมื่อวาน
ปาดโธ่
เลยยังอันเหลือตะกร้าสองตา มันคากะ ให้เขาเจ้าไปลงเอาเลย หมอสิดำเอง
มันหน่อย ซุมร้านก็ต่างหากว่าเขาเอาตัวไปเลยเนาะ
เขาเฮ็ดต่างหากเบิดเด้ปีนี่น่ะ
เออ
คือได้ลูกก็มีบ่
เขาเฮ็ดต่างหากเบิด เนี่ยแต่หมอหั่นแหละ
หากก็ได้ให้หนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าโตกล้าหลาได้ปีนี้
มันบ่มีน้ำเลย
น้ำเพิ่นบ่มีเพิ่นว่าเป็นดูดน้องเอาก็ แห้งเครื่องเลยตะกร้าเพิ่นน่ะ
คนเพียทางเฮา หักดำเนี่ยนี่แหละดี
เนาะ เครื่องนี่
หญ้าก็บ่ขึ้นได้แบบนี้นะ
บ่แม่นนั่นก็สิว่านั่นน่ะคนมันก็โห้ยตลอดนี่น่ะนี่เขาเจ้าดำมาน่ะ เฮาผู้ดำก่อนน่ะโอ๊ย เดี๋ยวสิอิสา
เด้นี่ประดำนี่ก็พอเบิ่งอยู่เขียวขึ้นเลยเด้นี่
หญ้ามีเลยได้นี่
พอเบิ่งอยู่เขาน่ะหันหญ้า
ดำนั่น
ก็กำลังสิขึ้นว่าจัก มื้อน่ะไปเห็นเจดำเพิ่นลกหญ้าป๊อดทำไมก็ได้กระโดดในหญ้าน่ะ
หากโลกออกได้แล้วผัดงามอยู่เถอะได้เขา
ลกอะไรก็โห้ยพุ้ยเลยเนาะคนลินนะแม่น ฮักส่วนหลายบ่ได้โห้ยได้อันว่าหว่านเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลย
เจ้าคุยเลขมาห้อยบัด คุยเลขยังอยู่
ห้องพื้นอยู่นี่น่ะ
ห้องหั่นแหละ
เป็นว่าบ่ได้ห้องพื้น
โอ้ยห้องแล้วเฮ้ย อยู่ห้องบ่ได้แล้ว บ้านบ่หมอ
เอาพี่น้องบัดนี้มาสี่คนเด้อบัดนี้ตีน่ะซ้ำเพชรมาสามให้เทิงแล้วล่ะ มาบัดนี้มีสี่คน
สบายดีพี่น้อง
น้อง ซ่องน้องเดือนก็มาพี่น้องเอ้ย
ตะกี้พอน้องเดือนก็สิมานำ
เป็น
ซักผ้าซะว่ะ ให้เพิ่นซักผ้า
ยังลงคลิปอยู่คุมื้อนี่นะ
ลงอยู่
เอาเครื่องได้ลง
เครื่องนี่แหละเครื่องกล้องแตกนี่แหละ
เอายังถ่ายังสั่งให้อะไรมาจังสิไปเปลี่ยน
จังว่า เพิ่นว่าให้ส่งศูนย์เพิ่นว่า ส่งศูนย์ก็300,000กีบประสันจักสิได้หรือบ่ได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์
หากยังบ่ทันส่ง
ยังรอบ่ได้
โอ้ยไปสั่งรถบ่ได้บ่ให้เขาเอาอะไรมาจังไปให้เขาแปลงให้
บ่ได้เพิ่นว่า
โอ้
สมมุติว่าเฮาส่งศูนย์ไปเอา สมมุติว่าเฮาส่งศูนย์ไป มันแปลงให้เฮาบ่ได้ก็ตีกลับมาผิด เสียเวลา จังมันไปทางได้นั่นแหละหน้าหน้านี่
ก็พัง ในเงิน YouTube ผู้แหล่งสิซื้อเครื่องใหม่
เป็นยามใด
จักยามใด
อดเอาโดนเติบอยู่
ก็ว่าอดเอาบ่เฮิงดอก
<laughs> บ่แล้วก็ที่เคยผ่านมามีประสบการณ์เรา
ฮอด
เพิ่งเติบอยู่ ได้เพิ่นมาซอยได้ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเดือนสองไห้อยู่นี่แล้วก็ตะกะแล้วก็ไห้น้อยๆนะหั่นสองสามไห้ แล้วแต่เฮิงเลยเพิ่นนะ
เออเฮิงเติบเลย แล้วแต่ช่วงไปถามวันนอนอยู่สวรรค์ถูก
บ่าวดาวบ้านนาดำหน้าก่อนหมู่หักแล้วน้ำลังหมู่บอกเลย เฮ็ดอิหยังอยู่
ดำหน้าก่อนหมู่แต่ข้าวได้พี่น้องเอ้ย
จะเห็ดอิหยังอยู่บ่
จักเห็ดอีหยังก็โพดโพดจะคอดำเลยได้
แค่เด้ดำหน้ากับดำหน้าห่างๆซะ
ดำห่างยังสำนี้เฮ้ยดำถี่สิสำได้
คันดำคือหน้าเฮานั่น ท่านได้เครื่องเอาเบิ่งคักเลย โอ้สิว่าสิจ้างลูกเด้อ
ดำหน้ากับพี่น้องมันยันบ่แล้วเบิ่งจักโมงแล้วนี่หึ10 โมง 10 โมงสิครึ่งละ ยังนึกก็แล้วให้หลุมก็ยังไข่ได้นี่ กล้าสิพ่อให้หลุมอยู่
ไปใช้มันสิบ่แล้ว
ยังสิบ่พอลูกเอ้ย
นั่นดิกล้าก็พ่อให้หลุมพี่น้องเอ้ยแล้วอยู่ดอก
บ่ยังอยู่เทิงพู้น เยอะกะเก่าเอาความใหม่มาดำก่อน
ดำซอยเด้อ พี่น้อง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 
พี่น้องเอ้ยเบิ่งในมัดก้าอันนี้
ใส่
สิพามัดก้าเป็นลมอะไรนี่
พี่น้อง หัวหน้ามาเองเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่สบายดีปานใดพี่น้อง
บ่มาแล้วด้านหน้าอยู่ใช้กับไปซับไปสาวให้ดำ
ไม
สบายดี่พ่อแม่พี่น้อง
ป้าตกก้านี่บ่แม่นมันบ้างบ่นี่
บ่ว่าแต่มันบัง
บ่แล้วจักเถื่อซับสาวออกเลยเลยจะไม่เพิ่นดู
มึง เจ๊หอมว่าจัดเบียร์บ่จักลังว่าซั่น กูเลยว่า
โอ้ย
เจ๊วะ
มึงมีอารมณ์สิกินใช่บ่
ดำหน้าซะก่อน
น้องรีดน้องเดือนก็มาพี่น้อง
นั่นน่ะคือปลากา
เจหอมทั้งแรกก็เจหอมนะ
โอ้สีหอมคนนั่น
ชลบุรีเราเรียกมักโม่นะ
คนขาวๆสวยๆน่ะ
เอา
คนหน้าตาดีๆที่สุด
แม่นเรางามเหมือนดีได
อยากส้นแก้ว
ชนแก้วค่ะ
นี่แหละพี่น้องให้
รอบบ่ายกูสิไปหน้าอัน อีกส่งหนึ่ง
ยังแค่ให้ก่อนนี่นะ
ยังอยู่ เทิงสองสามไห้แน่นอนนึงนะ
แค่นั้น
แล้วก็ตะกร้าสีตาก็จักน้ำยาสีดำดอกตะกร้าก็ได้
เขาจะมาลงอากาศบ่
ใครจะมาเอา
ไป
เข้าอีตี้อ่ะบ่
อืม
เขาสิเอาเขาบ่เอาแล้วก็ปลาคาตาเลย
โอ้
ตกกาบ่เบิ่งหน้า ตกกาแห้ง
ห่วยเครียดเลยแต่ละปีเนี่ยมีแต่ไปหลอกหาขอหมู่ บัดนี้เอาหมูมาขอเบิ่งดู
น้อง พ่อบ่าวดาว
อืม
มาไถนาผงให้ฉันดำ
พงอยู่เหงาค้ามผู้กะคุดก้นให้ดำ
อืม
ดำไปเบิดแล้ว
อืม
โคตรโพ่เลยนี่
หัวผู้มีผู้สิมาซอยให้ก็ขุดไปเบิดแล้ว
จิงหน่อยพอจะมาเอิญพะยั่งอีกได้สามให้เป็นภาษาใหม่
มื้อที่เช้าอีก3ไห้เด้อ เจ
ดำเองโลด
แล้วแต่เฮิงและเจเนี่ย
ลายมือแล้วละ
บักไข่ไปใส่บ่แพท
โอ้ยบัวลายมือ แรกมือไหนก็ไปซอยเมียมันหนีตื่นมาเด็ก
เมื่อไทยหน้าซอยลุงเขาจ้างดำหน้า
ได้คนหลายบ่
บอเราบ่ได้เอาลาย กูไปนกจ้างว่านเด้
เดือนมันออกมาอยู่พี่คุมือบ่เดือน
เด็กๆจะไปปลาลูกไหมลูก
สบายดีป่ะลูกสบายดีป่ะลูก
บ่เดือน ออกมาอยู่พี่คุมือบ่
เอามาเล่นน้ำนองดี
แล้วก็มานำกันมัน
มันมานำกัน
คู่แฝดเพิ่นเด้
ผู้เพจอรหันต์ เจ้าหนึ่งกูไปหาบักเต่าเดียวนี้
ตอนยังน้อยก็ถือกัน ตอนยังน้อยก็ถือกันแนวนี้แหละ
อืม
กูส่วนเพิ่นมานำ
ไปใส่กันไปนำกันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ ผิดกัน
กะกัดกระเด้อใหญ่ขึ้นมานะ
เออ
สอนเด็กน้อยต้อง จะหน่อยพี่น้องสิดามาเนาะสอนเด็กน้อยก็สอนดีๆนะเจ้เอ้ย
อืม
ไปใหญ่แต่ยังน้อยใหญ่มากก็
หืม
ปฏิบกัดกันได้ญาติผู้ชาย
ถือกันเด้อลูกเด้อ
เอา
อืม
เนี่ยผู้ชาย
อ้าว
อย่านะคิดว่าอย่าหาเห็น
จะไปหมักคนเดียวก็ได้เห็นว่าก็ได้
ได้เป็นเหตุ
ได้ค่ะหมูเอาได้
เอา ที่หรือห่างวะ
ตามสบายดำอะไรก็ได้หน้าเฮา
เรื่องสิว่าเฮาดำซ่าแม่นเด้อหน้าบ่ดาบันหน้าเด้อ
อ่ะสอก กายสอกไม่เท่า ทำแบบกายสอกโลกตามสบายเสนอมันสิแล้วไว้
กูอยากดำอยู่แต่ในห่มนี่ได้สู้
เดี๋ยวจะดาวพี่ถมจะก็ไปอีกข่มจิกทางหลังเจ้านะเด้ แดดพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่
ส่วนบักตามมานำ เท้าไปบ่เมื่อนะมันเท้า หึง ยันงัวหรืออีหยังนี่แหละเป็นว่าผู้ชม
เอาเพิ่นเว้าบ่ท้อง
กูถามกูได้บอยมือเศร้านี่นะกูมาปิดคลิปก่อน
เอ้าบ่เคยเว้าติ
ปิดคลิปแล้วนะมันจังว้าวนะมึง
โม โอ้
<laughs>
เต้าไปบ่เมื่อนั้นแม่เท้ากูย่างไปก่อนฮือแน่มึงหนาฮะนี่ฮือเขายันงัวอีหยังนี่แหละ
อย่างง่วง
ว่าเอาหลายเถื่ออยู่ได้อีหยังก็ได้อีหยังก็เต้ายันงัว
เวลาถ่ายคลิปนี่มันอาย
หาหลี
จักปีก็ประมาณจักปีนั่น
หาปีปลาย
เออ ได้หุ่นน่ะเป็นตาแพงอะแท้
กูบ่ได้หูนะมึงว่ามันจากปี
หาปีปลายบักลูกมา2 ปีปลาย น้องเดือนนี่9 ปีน้องดาวนี่7 ปี
ตอนนั้นบ่ายน่ะสิไปหน้าทางใดเกาะ
อาเจอัง
บ่ท่านบอก
เออ
ทางเบิง
ยังไม่ทันบอกพี่น้องรอลุ้นคลิปเพิ่น ว่าเพิ่นจะพาไปเชิญธงใด
เสื้อผ้าโอ้ยหาหมองจับหาหมองลงโอ้ยลงบ่ได้
ดำแล้วนะบ่ได้บ่ได้ก็บ่ดำมัน
พี่น้องแห่งกาโอ้ยเจ๊แสดงหน้าบ่าวดาวนะ เห็ดนาแม่ไม่นี่ก็ไปหน้าบ่าวดาวนะ
FC บอกแต่ว่านนี่ได้
FC บอกบ่ดาวว่าทีมงานสิมา
ทีมงานสิมามื้อนี้เพิ่นว่า
จะแม่นไหวเนาะพวกเจ้านี่
<laughs> เฮาถ่ายรูปโพสต์ลงกันเฟซเด้อันนั้น FC เพิ่นไปส่องว่าอะไรไปเบิ่งเงินคลิป ไปเบิ่งคลิป เพิ่นว่าสิมา เพิ่นฮู้ก่อนอีก
ธรรมดาเจ็บใส่อันนี้บ่
สุดยอด แล้วพี่น้อง ขึ้นมาเลยพี่น้องเลย
ให้ปั้นเขา
ขึ้นมาเลยแล้วแล้วสีไห้เขาเจ้าก็เมื่อบ่เลยพี่น้องให้อยู่กินว่าสิต้มไก่กินก็บ่พากันกินเมื่อเบิด
เมื่อไปแล้ว ก็มารักไฟ
เมื่อเบิดเลยพี่น้องเลยก็เลยบ่ได้อิหยังซ้ำ สิต้มกินสิต้มกินเองนี่แหละเฮ็ดได้
แต่ยังมีทางไปอีก ตัวหน้าบ่มีบ่
จะไปหน้าบ่มีพู้นแหละเพิ่นสิไปพี่น้อง
แอนบ่ทันแล้วจังขนาด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเลยพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้องไปแล
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่
กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้
ไปแล้วขอบคุณหลายๆทุกๆคนเลยพี่น้องที่เข้ามารับชม ไปแล้วเด้อ